โอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ย แม่มึง แม่มึงไปกลับเถอะ
เอา เฮ้ยกูบอกแล้วไปมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวเข้าไปเถอะ
เฮ้ยไม่
อะไร
ริปราคา
อะไรออ๋อเออ
บอกเลยว่าอีเวนต์เชี่ยมากข้างใน
จริงดิ แยกกันไปอ่ะนะ
เอ๊ะไม่มีวอกกี้ทอกกี้แยกกันไปเหรอ
เออเอ้ยเจอของ
เก็บเลยเก็บเลย
ตรงนี้ก็มี อือฮึ อุ๊ย เชี่ย อุ้ยเชี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะ <laughs>
เจอของสองชิ้นอ่ะ
กูเจอเสียงอะไรไม่รู้
อุ้ยเชี่ย
กูเจอเสียงอะไรไม่รู้
ไอ้เกมนี้ไม่ได้ตกใจนะตกใจเพื่อนกันเองไงล่ะ
กูเจอกูเจอเสียงอะไรไม่รู้มันเหมือนคานอะ เสียงมันเหมือนคาน
พี่จะบอกว่าตัวเชี่ยนั้นนะ
ตัวอะไร
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วกันนะ เราจะไม่ทำผิดพลาดอีก
อันที่ทำของคุณพอดอะนะสวัสดีครับคุณพอด อย่างคาน โอ้เชดมีหนอนข้างบน
อะไร นอนอ่ะ
เสียงคานจากข้างไหน
มึงอยู่ไหนอ๋อเออนั่นแหละแถวนั่นแหละ ค่อยๆเดินเด้อเฮ้ยข้างหน้ามีอะไร
เอาของมาเก็บที่เอาของมาเก็บที่ยานเดี๋ยวมันแม็กแม็กข้างบนหัว
โอ้ยเชี่ย
มาแล้ว
เฮ้ยกูปิดแม่งละ ดูดิมันกระดึบอยู่ตรงนี้ว้าว เชี่ย
ไอ้แม่
เชี่ย
ไอ้แม็ก ไม่นะ
แม่ง
เอาของมาเก็บที่ยานก่อนไหมแม็กแม็กข้างบนหัว
โอ้ยเชี่ย เฮ้ยกูปิดแม่งละ ดูดิมันก็เล่นอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้แม็ก
อ้าย เมื่อกี้กูโดนตัวอะไรวะไอ้เหี้ย
มันมีตัวอยู่บนนั้นนะมึงไม่เห็นนะ
ไม่เห็นไง
เฮ้ยไอ้เสียงตัดทุเรศแต่แต่ตอนมึงตายอ่ะไอ้เหี้ย
เชี่ย เจมส์
เออไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงหายไปไหนไอ้เหี้ย
กำลังหาทางขึ้นอยู่
แม่งเที่ยงกันเลยเหรอ
ข้างนอกรู้สึกจะไม่มีอะไรอ่ะ ใช้เสียงอะไร
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดข้างล่าง
อ๋อนั่นไง เก็บได้ไหม
อะไรเนี่ย
ดังเฮ้ย
ไม่มีห้องรัน
เดี๋ยวเจมส์เงียบ
อะไร
เงียบเงียบ ได้ยินไหม ได้ยินใช่ไหม เปิดประตูไหม
เป็นไงวะ
ทำไมเสียงมันตัวใหญ่จัง
ไอ้เหี้ยอะไรวะ มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
น่าจะใช่เพราะไอ้นี่เครื่องนี้มันจับ อ๋อ
เหี้ยแม่งว้าวว้าว
ใจเย็นไอ้เจ๊มันออกมาไม่ได้ โอเค
ออกมาไม่ได้ มันออกมาไม่ได้มันออกมาไม่ได้มันอยู่ไหนเนี่ยทีเนี้ย
ไม่รู้ได้ยินเสียงมันวิ่งขึ้นมา
มันเข้า
เข้าไปไหม
กูไม่กล้าเข้าแล้วเนี่ย
กูก็ไม่กล้า
กูไม่กล้าเข้าแล้วเนี่ย อันหนึ่ง
เชี่ย สองสามไป
แม็กออก
เย้
ยังไม่เอาก็เลยวะเนี่ย มันมันมีทางเข้ามันมีทางเข้าหลังอยู่ใช่ไหม
น่าจะต้องหา
กูอยู่ไหนวะเฮีย ไอสัตว์เอ้ยโคตรน่ากลัวเลยเกมเฮียเนี่ย
แม่ง เล่น เล่นดักทางเข้าได้ใครจะเข้าได้วะ โอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ย แม่มึง แม่มึง ไปกลับเถอะ
เอา เฮ้ยกูบอกแล้วไปมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้หมดยัง
เหลือเหลืออะไรอยู่
ไม่รู้อ่ะดูดิ
เหลือคีย์
มีกุญแจของคุณฮอตไม่ไม่ไม่ต้องเอา
โอเค
เพราะกุญแจมันต้องเอาไว้เปิดพวกแบบ ในด่านแต่ครูว่าคงไม่ได้ใช้แล้วเราน่าจะตาย
<laughs>
เออแม็กแม็กเลยก็ตายเลย
เป็นทะเลเหรอ ไม่รู้ ลองลองเดินตกไปไหม
เนี่ย อ่ะเราไปไปไปก็
ไหนๆก็เราน่าจะถูกดีดออกแล้ว
ตกแบบอย่างนี้ปะ
แต่ได้ยินเสียงอะไรวะ
มันกำแพงในท่านหรือเปล่าวะ
น่าจะเฮียสูงหกสิบเมตรได้ไหม แต่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยิน
เออเนี่ย
เอ๊ะ
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินละ
เรื่องไฟฉายมาอีกกู เฮ้ย <coughs> เสียงอะไรวะ
อืมไม่รู้ครับ
อาจจะมีสิ่งลึกลับบางอย่างก็เป็นได้
เฮ้ย
อ๋อ กูกระโดด
ไอ้เหี้ย มันไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ ลองเดินดู อาจจะมีอะไรบางอย่าง <laughs> เดี๋ยวนะไอ้เกมนี้ไม่มี achievement ใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ถ้ามีก็คงมีความลับเยอะแล้วอะ
<laughs>
มันมีอะไรข้างหน้าปะ
ไม่รู้ เห็นเหมือนจะมี ลางๆ
เป็นลางๆที่ลางมากอ่ะ กูไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาพลวงตาของเราเองหรือว่า
<laughs>
เอ๊ะสุดขอบแล้วเหรอ
ไม่รู้ ไม่นะ อ๋อ นี่ขอบนี้ กู กูมองไปไกลนู่นน่ะ ใช่ละ ไม่มีอะไร
มาที่อะไรวะ
<laughs> สำรวจ ไปเจมส์ สิ้นสุดวันไร้ๆด้วยกันเถอะ <laughs> กระโดดไป
โดนไล่ออกเลยครับ
อืม
เออ โดดลงไปคู่เลยไปเรา
ระวังซ้าย อืม
โดดลงไปคู่เลยปะอยากรู้ว่ามีอะไรข้างล่าง
ไป ห้าสี่สามสอง จมน้ำ
<laughs> ตาย
<laughs> เป็นอะไรที่ไม่น่าคิดนะ แม่งยานไปแล้ว
เฮ้ยก็ตายเฮ้ยมันมีข้างล่างนี่มา
เออว่ะ เชี่ยทำไมเพิ่งเห็นวะ ไม่เห็นแล้วตอนกูตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
เกิดใหม่แล้วเราก็จะตายกันหมดไอ้เหี้ย โอ้ยจบละ
โอ้ขาดขาดแค่ร้อย <laughs> ยินดีที่รู้จักเจเบย
ยินดีที่รู้จัก ลาก่อน
As you have not met the profit quota, your
เต้นแม่งเลย
ไอ้นะ
performance has been deemed below standard.
กูเต้นโชว์
Welcome to our disciplinary process.
โชคดีไอ้หนู อ้า
ว้า
ในนี้มืดจังฮะ